สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BIKE BUZZING ช่องที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับโลกของรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก และวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถที่ถูกขนานนามว่าเป็นหนึ่งใน Naked Bike ที่สมบูรณ์แบบที่สุดในยุคนี้นั่นก็คือ Triumph Street Triple รถสปอร์ตเปลือยที่มาพร้อมสมรรถนะสุดเร้าใจและดีไซน์ที่เฉียบคมจนทำให้ใครเห็นก็ต้องเหลียวมอง Triumph Street Triple เป็นรถที่พัฒนาต่อยอดจากประสบการณ์ในสนามแข่งโมโต 2 และถูกถ่ายทอดมาสู่ท้องถนนอย่างเต็มรูปแบบเครื่องยนต์ของรุ่นนี้เป็นแบบ 3 สูบเรียงขนาด 765 ซีซี ให้พละกำลังสูงสุดประมาณ 118 แรงม้าที่รอบเครื่องยนต์ราว 12,000 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 79 นิวตันเมตรที่รอบเครื่อง 9,350 รอบต่อนาที ซึ่งถือว่าให้ทั้งความแรงและความต่อเนื่องที่เป็นเอกลักษณ์ของเครื่องยนต์ 3 สูบ และยังคงเสียงคำรามที่ดุดันน่าหลงใหล นอกจากนี้ Triumph Street Triple ยังมาพร้อมเทคโนโลยีสมัยใหม่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นระบบคันเร่งไฟฟ้า Ride by Wire ที่ช่วยให้การควบคุมแม่นยำยิ่งขึ้น มีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลายแบบทั้ง Road Sport Rain และ Track รวมถึงยังมีระบบควบคุมการยึดเกาะ Traction Control ที่สามารถปรับแต่งได้ตามสไตล์การขี่ของผู้ขับขี่ ระบบเบรกก็จัดเต็มด้วยดิสเบรกคู่หน้า และคาลิเปอร์จาก Brembo รุ่น M50 ที่ให้แรงเบรกเฉียบคมและมั่นใจ ส่วนด้านหลังใช้คาลิเปอร์ Brembo แบบ single piston พร้อมระบบ ABS ที่ทำงานทั้งด้านหน้าและด้านหลังเพื่อความปลอดภัยสูงสุด ด้านช่วงล่างก็ไม่น้อยหน้าโช้คหน้าเป็นแบบหัวกลับจาก Showa ปรับตั้งได้เต็มระบบส่วนด้านหลังเป็นโช้คจาก Öhlins ที่ขึ้นชื่อเรื่องความหนึบและการตอบสนองที่ยอดเยี่ยม ดีไซน์โดยรวมของ Triumph Street Triple มาในสไตล์ดุดันโฉบเฉี่ยวมีไฟหน้าคู่ทรงเฉพาะตัวที่ทันสมัยและเป็นเอกลักษณ์ของตระกูล Street Triple มาพร้อมไฟเลดทั้งคันเพิ่มความเท่และปลอดภัยในทุกเส้นทาง ตัวถังเพรียวบางออกแบบมาให้ผู้ขี่สามารถควบคุมรถได้อย่างคล่องตัว น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ประมาณ 188 กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเบาและเหมาะกับการขี่ทั้งในเมืองและบนทางไกล Triumph Street Triple ยังมีหน้าจอแสดงผลแบบ TFT สีที่แสดงข้อมูลครบถ้วนทั้งความเร็วรอบเครื่องยนต์ เกียร์ที่ใช้อยู่ระยะทางระดับน้ำมันรวมไปถึงการตั้งค่าต่างๆ ที่ผู้ขี่สามารถเลือกปรับได้ตามความชอบของตัวเอง ในด้านสมรรถนะจริง ๆ แล้วรุ่นนี้เป็นรถที่ได้รับการยกย่องว่าให้การควบคุมที่ยอดเยี่ยมเข้าโค้งมั่นใจ และยังมีความเป็นมิตรต่อผู้ขับแม้จะเป็นรถที่แรงแต่ก็ควบคุมง่าย จึงเหมาะกับทั้งมือเก่าและมือใหม่ที่อยากก้าวเข้าสู่รถสปอร์ตเน็กเก็ตระดับพรีเมียม สำหรับราคาจำหน่ายของ Triumph Street Triple ในประเทศไทยนั้นเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 500,000 บาทกลางๆ แล้วแต่รุ่นย่อยและออปชันที่เลือกซึ่งเมื่อเทียบกับสมรรถนะและเทคโนโลยีที่ได้ถือว่าคุ้มค่าเป็นอย่างมาก ใครที่ชื่นชอบความแรงดีไซน์ดุดัน และต้องการรถที่ให้ทั้งอารมณ์สปอร์ตและการใช้งานจริง Triumph Street Triple ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดในตลาดตอนนี้ ปิดท้ายคลิปนี้หากใครชื่นชอบการรีวิวรถจักรยานยนต์ใหม่ๆจากทั่วโลกอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้กับช่อง BIKE BUZZING เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ